โรงพยาบาลสกลนครก็เหมือนกันที่ต้องตั้งรับกับโควิดในช่วงนั้นนะคะ พอตั้งรับประมาณกลางๆปีของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โควิดก็เริ่มลดลง เคสหนักหลายเคสก็เสียชีวิตไป แล้วก็เริ่มมีวัคซีนเข้ามา พอพ้นปี หกสาม ไปนะคะ ทางโรงพยาบาลก็เห็นว่าคือมันจะต้องมีสิ่งที่ต้องจัดเตรียมไว้นะ เผื่อเกิดโรคอุบัติใหม่อุบัติซ้ำอีกค่ะ ก็เลยได้ทำหอผู้ป่วยที่เป็นโรคติดเชื้ออุบัติใหม่ ก่อนหน้านี้ปีปีหกสามเราจะเห็นว่าเรามีของเดลต้าใช่ไหมคะโควิดที่เป็นเดลต้าเนาะที่ค่อนข้างรุนแรงแล้วก็เป็นช่วงที่ไม่มีวัคซีนเลยก็เป็นโรคอุบัติใหม่ที่เกิดขึ้นของของทั้งโลกเนาะก็โรงพยาบาลสกลนครก็เหมือนกันที่ต้องตั้งรับกับโควิดในช่วงนั้นนะคะก็พอตั้งรับประมาณกลาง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 ปีของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โควิดก็เริ่มลดลงในลักษณะของลดลงเคสเริ่มน้อยลงเนาะในลักษณะนั้นนะคะเคสหนักหลายเคสก็เสียชีวิตไปแล้วก็เริ่มมีวัคซีนเข้ามาในขณะนั้นแต่ว่าผู้ที่ได้รับวัคซีนก็ได้รับประมาณสองเข็มแต่คราวนี้อ่าพอพ้นปีหกสามไปนะคะทางโรงพยาบาลก็เห็นว่าคือมันจะต้องมีสิ่งที่ต้องจัดเตรียมไว้นะเผื่อเกิดโรคอุบัติใหม่อุบัติซ้ำอีกค่ะก็เลยได้ทำหอผู้ป่วยที่เป็นโรคติดเชื้ออุบัติใหม่ในตอนนั้นนะคะซึ่งเปิดในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในช่วงเดือนตุลาคมพฤศจิกายนโรงพยาบาลสกลนครไม่มีคนไข้ค่ะที่เป็นโควิดจะเริ่มมีธันวาคมเนาะมีแต่หอผู้ป่วยนะคะไม่มีไม่มีเจ้าหน้าที่ข้างในพอคนไข้มาในมาแรกวันที่เจ็ดธันวาคมก็ตอนนั้นก็ต้องเรามีหนึ่งคือมีการตั้งรับแล้วก็มีมีในส่วนของนโยบายเรามีการตั้งรับแล้วก็มีนโยบายก็เลยได้ให้ หัวหน้าทีมแล้วว่าใครจะเป็นหัวหน้าทีมนะคะเขาเป็น ไอ ซี ยู เนาะแล้วก็เพิ่งจบปริญญาโทแล้วก็มีในเรื่องของผลงานวิชาการแล้วก็เรื่องของปฏิบัติทางคลินิกแล้วร่วมกับเป็นอาสาสมัครนะคะเขาก็เลยให้มาช่วยดูแลในทีมในส่วนนี้นะคะแต่ในตอนนั้นด้วยบริบทคือเราไม่สามารถคาดการณ์ได้ว่าคนไข้จะเยอะจะมากแค่ไหนแล้วก็เรายังไม่มีคนประจำหอผู้ป่วยและโรคก็หลากหลายไม่ได้มีแค่โควิด สิบเก้า ไม่ไม่ได้มีแค่เป็นนิวโมเนียอย่างเดียวก็มีอย่างอื่นด้วยเช่นอุบัติเหตุเคสท้องเคสอายุรกรรมเคสศัลยกรรมที่เป็นคนไข้โควิดที่เป็นภาวะวิกฤตนะคะในตอนนั้นก็หนึ่งมีความหลากหลายของโรคสองมีความหลากหลายของคนคนที่เข้ามาก็คือเป็นพยาบาลประจำหอผู้ป่วย ไอ ซี ยู อ่าทั้งของผู้ใหญ่นะคะทั้งหมดแปดหอผู้ป่วยนะก็เวียนกันมาช่วยในทุกๆเดือนนะคะในทุกๆเดือนรวมถึงคนงานแล้วก็รวมถึงผู้ช่วยเหลือคนไข้อันนี้ก็มาช่วยในในทุกๆเดือนเอ่อตั้งแต่เดือนธันวาคมเนาะไปจนถึงเดือนกรกฎาคมถึงมีพยาบาลประจำวอร์ดที่ส่งเรื่องเล่าไปก็คือในช่วงนั้นอ่าช่วงห้าเดือนนะคะเป็นช่วงที่เราต้องจัดการกับระบบเราต้องจัดการกับคนต้องจัดการกับของต้องจัดการกับโรคแล้วก็ภาวะการที่รุมเร้าในช่วงของการระบาดก็มีตึก ไอ ซี ยู โควิดอ่าหนึ่งตึกตอนนั้นนะคะมีทั้งหมดสิบสองเตียงนะคราวนี้เริ่มระบาดมาเรื่อยก็เริ่มมี cohort ward ที่อยู่รอบข้างรอบข้างมันก็ไม่ใช่เป็นการรับคนไข้ที่สิบสองเตียงตอนนี้ก็เป็นขยายเป็นสิบสาม สิบสี่ สิบห้าเตียงได้ maximum ที่สุดก็สิบสองเตียงนะคะแต่ว่าในช่วงระบาดจำเป็นที่จะต้อง คนคนไข้สีแดงเข้ามาก็เป็นประมาณเกือบเกือบสิบห้าเตียงในแต่ละครั้ง สิ่งที่ท้าทายก็คือหนึ่งคนที่เวียนมาตลอด เราก็ต้องมีระบบการ cleaning ในทุกๆรอบทุกๆเดือน ระบบที่ต้องทำเหมือนกันนะคะสองก็คือ นอกจากระบบแล้วเราก็ต้องเอาทุกๆเดือนต้องเอาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น อย่างเช่นคนไข้ทรุดลงไหมคนไข้ต้องดูอะไรในกลุ่มคนไข้เนี่ยพวกโควิดเนี่ยมีกลุ่มไหนบ้างที่เราต้องดูแลเป็นพิเศษเพื่อที่จะต้องทำแนวทางแนวปฏิบัติให้กับผู้มาปฏิบัติงานรวมถึงคนงานแล้วก็ผู้ช่วยเหลือคนไข้ด้วยนะคะรวมถึงในส่วนของข้าวของอุปกรณ์เนาะตอนนั้นข้าวของอุปกรณ์ก็ไม่เพียงพอนะคะอ๋อลืมกล่าวไปว่าห้อง negative ที่เป็นของโรงพยาบาลสกลนครนี้ก็ได้ผู้ดูแลหลายภาคส่วน ก็จะมี stakeholder หรือผู้มีอุปการะคุณแล้วก็เป็นเป็นพระนะคะ เป็นพระเกจิอาจารย์ที่เห็นความสำคัญเนาะแล้วก็มาสร้างวัดเออสร้างหอผู้ป่วยสร้างห้อง negative ให้อ่า apply จากตึกเดิมที่ไม่ได้ใช้แล้วนี่ก็เป็นสิ่งที่มีการช่วยเหลือจากคนด้านนอกนะคะรวมถึงมีพี่ทหารมาช่วยพี่ทหารก็มาช่วยส่งคนส่งของมาช่วยดูแลในบางช่วงนะคะแล้วก็มีประชาชนนักเรียนอย่างเช่นนักเรียนราชภัฏอย่างเงี้ยก็มาช่วยดูเรื่องของนวัตกรรมต่างๆอย่างเช่นกล่องยาหรือการดูแลเรื่องของการสื่อสารคนไข้การกดกริ่งเรียกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าตอนนั้นเป็นสถานการณ์ที่มันเราคาดคาดการณ์ไม่ได้แต่ก็มีหลายหน่วยงานเมื่อเราขอความช่วยเหลือก็มีมีการช่วยเหลือเข้ามารวมถึงเราต้องหาปัญหาในแต่ละส่วนที่มันเกิดขึ้นและที่อาจพัฒนาขึ้นได้อย่างเช่นการสื่อสารกับคนไข้หรือแม้กระทั่งการให้ข้อมูลในช่วงนั้นซึ่งเป็นช่วงที่ค่อนข้างที่จะวิตกเนาะในตอนนั้นคือคนไข้เสียชีวิตก็คือต้องไม่สามารถทำพิธีได้ก็คือต้องไปเผาเลยไม่ซึ่งไม่เหมือนในตอนนี้นะคะตอนนี้ก็ทุกอย่างมันก็คลี่คลายก็ดีขึ้นแต่เนื่องด้วยน่าจะเป็นในส่วนของวัคซีนนะคะคนที่มามาช่วยมาขึ้นขึ้นเวรหรือมาดูแลผู้ป่วยก็มาด้วยจิตใจที่ที่อยากมาในการรองรับสถานการณ์ของของหน่วยงานแล้วก็ของระบบโดยที่ไปตัดคนไข้ด้านนอกนะคะด้านนอกให้เหลือที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตรากำลังมาช่วยมาช่วยกันในหอผู้ป่วยเป็นลักษณะนั้นเป็นในเรื่องของเชิงนโยบายแล้วก็มีการคุยกันปัญหากันทุกอาทิตย์ทุกสัปดาห์แล้วก็ทุกวันที่เมื่อเมื่อมีเหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงแล้วมีการแก้ไขตลอดเวลาซึ่งสิ่งสำคัญนั่นก็คือต้องเป็นการนำเรื่องที่เกิดมาพูดคุยกันแล้วคำก็ค่อนข้างดีในแง่ของมีคนไข้ที่เกิดภาวะแทรกซ้อนที่ค่อนข้างน้อยที่ไม่สมควรจะเกิดนะคะแล้วก็คนไข้ที่ไม่สมควรเสียชีวิตก็ไม่ไม่ไม่เกิดเลยมีแต่ในบางรายที่อย่างเช่นเป็น immunocompromise หรือคนไข้ที่หนักจริงๆหรือไม่ได้วัคซีนและกลุ่มหกศูนย์แปดในตอนนั้นก็ค่อนข้างจะหนักหน่อย